ตอนเช้าๆนะคะ ประมาณ5 โมงเช้าของ Bahrain เนาะ วันนี้นะคะ เราก็มีงานอีกแล้ว งานเยอะมากเลยช่วงนี้ เรามารื้อตำลึงนะคะ แล้วก็บวบเหลี่ยมเนาะทิ้งนะคะ มันขึ้นไปเกะกะรบกวนหน้าต่างของแม่ย่า แล้วน้องเหมียวเนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ น้องเหมียวเนี่ย พอดีแม่ย่านะคะ แกก็ ใส่เป็น ลวดนะคะ เป็นเหล็กเป็นลวดเนี่ยนะคะ ป้องกันไม่ให้น้องเหมียวคาบลูกเข้าไปเนาะ เพราะว่ามันทำให้ หน้าต่างอะนะคะ พัง เนี่ย เดี๋ยวเราจะรื้อออกให้หมด ก็ไม่หมดนะ เดี๋ยวเราปลูกใหม่เนาะ รื้อออกเป็นบางส่วนนะคะ ก็เดี๋ยวให้เขา แตกใหม่เนาะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ เขา ไม่ค่อยแตกอยู่แล้วนะ ช่วงหน้าหนาวเขาจะเป็นสภาพของเขาเนี่ยจะเป็นเชื้อรา แล้วก็มีเชื้อโรคเยอะ แล้วก็ตัวเก่ามันก็แห้งนะคะ เราก็จะปลูกใหม่เนาะ เดี๋ยวเราปลูกใหม่นะคะ เสียดายบวบเหลี่ยม เนี่ยบวบเหลี่ยมกำลังโตนะคะ บวบเหลี่ยมกำลังงาม แต่ว่าต้องรื้อทิ้งเนาะ อันนี้จะไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะ ทำเป็น ปุ๋ยหมัก รื้อออกเราก็จะไปทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ มาเดี๋ยวมาทำการรื้อก่อนนะคะ วันนี้งานเยอะมากเลย ตัวเล็กอยู่คนเดียวนะที่บ้าน ตอนนี้เราก็นี่นะคะรื้อออกแล้วเป็นบางส่วนเนาะ ฝั่งนู้นนะคะ มันไปกวนใจต้น มะละกอเนาะนี่ค่ะ เราจะเอาไปทำปุ๋ยนะคะ ไปทำปุ๋ยหมัก เราจะไม่ทิ้งนะคะ เราได้ปุ๋ยหมักเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งใบมะเขือ มะเขือเปราะลักบี้นะคะเนี่ย มะเขือเปราะลักบี้ของเรา เราจะตัดแต่งใบเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำปุ๋ยด้วยกันเลย ติดลูกมาเยอะอยู่นะ รอบนี้ติดเยอะมากนะคะ เก็บไปกินหลายรอบมาก ไม่ต่ำกว่า4 รอบนะ รอบแรกได้เก็บแค่3 ลูกนะ แต่รอบถัดไปก็เก็บเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ นี่คืองานของเราวันนี้นะคะ ตัวเล็กอยู่คนเดียวนะ เล่นอยู่คนเดียวด้านบน เดี๋ยวเราจะมาเด็ดใบเขาใบแก่ๆทิ้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำปุ๋ยด้วยกันเลย จะได้ไม่ต้อง รอรอบหน้าเนาะ เอาไปรอบเดียวกันเลยนะคะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องได้ทำการตัดแต่งอยู่แล้ว ถ้าเข้าหน้าหนาวมาแล้วมะเขือจะเริ่ม ไม่ค่อยจะ โอเคเท่าไหร่นะ ใบไม่ค่อยจะโอเคนะ เพราะว่าหน้าหนาวมันจะมีแต่ลมนะคะ เขาจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ฟื้นตัว ถ้าลมแบบมาไม่หยุดอ่ะ นี่ค่ะ นี่ ติดลูกมาอีกนะคะ เยอะเลย ค่อยๆทยอยติดมาเรื่อยๆนะ ลูกเราเก็บไปกิน 3-4 รอบนี่แหละ รอบนี้กินไม่ทัน เอ้ย รอบนี้ไม่ทัน กินไม่ทันนะคะ รอบที่แล้วไม่ทันกิน แต่รอบนี้กินไม่ทัน สวยเนาะ สวยมากนะ แต่ว่า ไม่รู้จะไปทำอะไรกินนะ รอบที่แล้วเราเก็บไปแล้วก็ไปเข้าตู้เย็นเอาไว้ทำแกงอ่อมนะคะ อุ้ยอร่อยมากเลยนะ ใส่ผักชีลาวนะคะ ทำเป็นแบบแกงอ่อม บางคนก็จะไปทำเอาไปกินกับส้มตำนะคะ แต่ว่าแม่เจี๊ยบก็กินกับส้มตำก็เบื่อแล้วเนาะ เพราะว่ามันติดค่อนข้างเยอะนะ รอบนี้ ปีนี้ติดเยอะมากนะคะ ก็ไม่ถึงแบบว่าฟู่ฟ้าแบบเยอะ เยอะขนาดนั้น แต่ว่าพูดถึงว่าเราตัวคนเดียวอะนะ เราอยู่กับลูกอะนะ เราก็กิน คือมันพอดีน่ะ กับที่เรากิน พ่อโย่งแกก็ไม่ค่อยได้อยู่นะ นานๆแกก็จะเห็นแกทีเนาะ แต่ว่าแกจริงๆแกเป็นคนชอบกินนะพ่อโย่ง แกติดที่แกต้องทำงานนะ แกไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ อยู่ก็ตอนกลางคืน ก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่า อุ้ยอยู่ก็ตอนกลางคืน <laughs> พูดผิดนะ อยู่ก็อยู่ตอนกลางวัน แต่ว่าแกก็อยู่ห้องของแกเนาะ กว่าแกจะออกมาจากห้องแกก็นู่นอะ ออกมากินข้าวตอนเย็นแล้วแกก็ไปทำงานของแก ก็เลยไม่ค่อยได้แบบว่าเห็นความสวยของมะเขือ ปกติพ่อโยจะชอบมากมะเขือนี่ ถ้าเกิดเห็นเป็นลูกแบบเล็กๆอย่างนี้นะ แกจะมาเด็ดกินเลยนะ เด็ดกินสดๆเลยนะ <laughs> แกชอบ เด็ดออกนะคะ เอาเจ้าใบไปทำปุ๋ยแล้วก็เวลาเรามาเปิดหาลูกเขาเนี่ย จะมาเก็บลูกเขามันจะได้มองเห็นแบบชัดๆเนาะ มันจะได้แบบว่าเก็บง่ายๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดใบเยอะมันเก็บยากไม่สะดวก ไม่สะดวก คลิปบางคลิปนะคะ จะมีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้างเนาะ ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าทำสวนเนาะ มันก็จะมีงานในสวนแบบว่าวนไปนะคะ ทำโน่นบ้างนี่บ้างนะคะ ในแต่ละวัน มีงานให้เราได้ทำเยอะเนาะ